สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้รีวิวนะฮะก็คือรีวิวไอตัวถอดนะครับตัวถอดอะไรตัวถอด ตัวไส้กรองน้ำมันนะฮะถ้าท่านที่ถ่ายเองเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องเองเนี่ยทุกท่านอาจจะต้องใช้ไอตัวนี้ นะครับนะก็ตัวนี้เนี่ยมี2ไซส์นะครับมีไซส์80ถึง106นะฮะกับตัว60ถึง80นะครับก็ตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นของวีโก้นะครับก็ไซส์ก็ รู้สึกจะ 75 หรือ 80 นี่แหละครับนะ วิธีหาไซส์นะครับนะก็วัดเราเลยครับ นะวัดความกว้างของตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ก็จะได้ไซส์นะครับนะเหมือนอันนี้70กว่านะ ก็73นะครับถ้าตัวที่80ก็จะประมาณนี้นะครับ80นะอันนี้มัน80กว้างสุดได้80นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้กับนี้ได้นะ ก็วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรครับนะถ้าจะบิดทางนี้บิดให้สุดนะครับแล้วบิดให้มันกลับไปอีกทางหนึ่ง ก็จะเป็นขันเข้านะฮะ สามารถเข้าได้กับตัว นี้ครับตัว เอาไหม เนี่ยครับถ้าบิดมาทางนี้สุดก็จะเป็นขันออกถ้าทางนี้ก็จะเป็นขันเข้านะบิดให้มันอ้าไปเลยครับเนี่ยให้มันอ้าอย่างนี้เลยนะ แล้วบิดอย่างนี้เลย บิดให้มันแก๊ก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 เนี้ยมันจะสลับด้านกัน เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับขันเข้า นะเวลาใช้ก็ ไปเข้ากับตัวนี้ โดยที่เอาเข้าก่อนนะครับ นะ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราก็ค่อยเอาประแจบล็อกไปใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ นะ เวลาขันออกก็ เวลาขันเข้าดิอันนี้ขันเข้านะขันเข้าก็สับทางนี้ โยก นี่ขันเข้า นะครับ ก็สับไปสับมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานจริงกันเลยครับงั้นก็เราก็มาใส่ไส้กรองกันเลย แกะไส้กรองใหม่ก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องนิดนึงป้ายนะครับป้ายโอลิง นะ เพื่อยืดอายุการใช้งานโอลิงครับ เวลาเข้าไปมันจะได้ไม่เบียดนะไม่เบียดเป็นมันฝืดมากแล้วพอเวลาขันเนี่ย มันจะเบียด พอเบียดแล้วมันอาจจะทำให้โอลิงขาดได้ นะครับนี่คือ concept ที่เขาทาน้ำมันนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับ นะแต่ปกติแล้วไอ้ตามบ่ามันก็มีน้ำมันอยู่แล้วล่ะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ตัวขัน โอเคพอตึงนะครับ เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็เอาเครื่องมือออก นี่นะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับนะสำหรับการขันนะครับนะดูสภาพนะ ตัวนี้เขาขันมาแน่นมากเลยครับ นะแต่ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับขันออกนะ ก็ถือว่าผ่านเลยครับโดยที่มันไม่ตัวมันไม่บุบสลายอะไรเลยนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ นะไม่เสียหายไม่เป็นอะไรเลยนะครับ นะ แน่นหนาดีนะครับนะ ก็ผ่านครับใช้ได้นะถูกใจเลยครับตัวนี้ นะครับแต่อาจจะตีนิดนึงบางทีมันจับไม่ค่อยอยู่นะครับมันลื่นนะพอยิ่งน้ำมันเริ่มเยิ้มๆออกมาแล้วนี่ยิ่งลื่นใหญ่เลยครับยิ่งจับไม่ค่อยอยู่เลยนะ อาจจะสู้แบบบล็อกพอดีตัวไม่ได้นะครับแต่ก็โอเคครับนะใช้งานได้อยู่นะครับ